เป็นบ้านรับแขกผมก็รับแขกมาตั้งแต่น้อย ไปอยู่กับพ่อเฒ่า พ่อเฒ่ากับบ้านรับแขกอีก พ่อเฒ่าเฮานี่เป็นลูกน้อง เป็นน้องฮักพ่อเฒ่าพ่อใหญ่ศรีสมบัติ ครอบครัวก็เลยนับถือกันมา
เตรียมเนื้อยังไง
ว่าผู้นั้นผู้นี้มาหา
อยู่ห้าน
เป็นนั่งคุยกับเขาบัด
เนี่ยมันอันเดียวกัน
มาอยู่ที่เรื่องนี้
กับคนแนมบ่เห็น
โอ้ย
ไม่อยากว่าจังค่ะไปกินแข็ง
แล้วเลยบ่ได้ยังเลย
แซ่บเนี่ย แซ่บแล้วแซ่บแล้ว
ต้องไปคาดว่ามันสิเริ่มสิเป็นแล้ว มันซอสิเป็นแล้วบ่มีธรรมนูญรับประกันว่าไม่เป็น
บรรยากาศ กลับมาอีกเทื่อนึงหลังจากที่เขาติด ภารกิจเรื่องโควิด เขาใจว่าจุดที่เป็นจุดเริ่มต้นเริ่มต้นที่สิเดินต่อ ทราบว่าต่อไปสำเนียงจะเป็นคนรับช่วง ไหมมาไกลก็มู ไหมมาไกล ด่าข่อยแฮงว่าเขาบ้านเลยเนาะข่อยย่านเจ้ายี่แล้วนะ ก็สิไปตาม นี่ล่ะขอบคุณท่าน
หกสองหกสามนะครับ มี บรรยากาศที่เป็นกันเองฮักแพงกันนะครับและวัฒนธรรมที่ดีงามนะครับ ขอขอบคุณ ไว้ณโอกาส
พวกกันสิได้ไปพ้อกันนะครับเด้อแต่ว่าสถานที่ยังบ่ได้กำหนด
แต่เช็คผลเอา
คิดว่าสิเอานี่ละแถวนาเขตพุ่นละ
เพื่อนๆที่ได้มา เยี่ยม ตามไม่ค่อยได้เจอกันนานเจอกันครั้งหนึ่ง ก็เป็นสิ่งที่ดีที่เราพวกเราจะได้มาเยี่ยมยามทำข่าวกันนะครับแล้วก็เป็นรอบที่สองนะครับที่มามาที่บ้านผม ก็รู้สึก ดีใจนะครับที่คนอื่นๆก็คง เจอกันในบ้านสำเนียงคราวต่อไปครับ ขอขอบคุณครับสำหรับวันนี้ครับจับใจเกื้อครับเป็นสูตรของ เราเองนะครับ เป็นสูตรประจำตระกูลเลยแหละครับผม อร่อยมากครับลอง
สามถุงร้อยเด้อไปจับนั่นผมซื้อผู้แรก
โตโยต้า ดี เอ็กซ์ โตโยต้า ดี เอ็กซ์ ตัวนี้เป็นตัวฮิตนะครับค่าอยู่ที่ ประมาณ สามถึงสี่หมื่น ครับ แล้วก็อยู่ที่ประมาณ สามหมื่นนะครับไม่เกินสามหมื่นสภาพนี้นะฮะนี่เป็นเป็นหนึ่งสองสามครับ นี่เดิมครับ ตอนซื้อมาคันนี้สี่หมื่นสี่หมื่นห้านะครับซื้อมาเพื่อจะ มาบูรณะนะครับตัวนี้ ห้านะครับ
โอ้
ตัวนี้ เค อี ตัวนั้น มีโตโยต้านะครับ โตโยต้ารุ่นเอ่อเรียกว่ากองไม้ขีดครับเป็นหนึ่งสองสาม
อาที
นะครับ
อืม
ตัวนี้ ตัวนี้ซื้อมาสี่หมื่นนะครับเขาลากมาให้จากชลบุรี
โอ้
ตัวนี้โคโรล่า
โอ้
นะครับ เค อี
บี เอ็มดับเบิลยู
อี สามศูนย์ครับ ตัวนี้เป็นตัวเกียร์ออโต้นะครับ หน้าโคโรล่า กล่องตู้เย็นนะครับอันนี้โตโยต้า โดเรมอนครับ
โดเรมอนโคโรล่า
เออโคโรล่า
เรฟิโล
สองสองศูนย์ คันนี้ นิสสันพีเซียครับ
เปิดรถนะครับ
ขอบคุณ เจ้าภาพในครั้งนี้
โอ้
อันนี้หนึ่งสองสามเหมือนกันครับ
ที่สร้างบรรยากาศความเป็นกันเองให้กับเพื่อนที่ได้มาเจอกันอีกครั้ง และพบกันครั้งต่อไปที่บ้าน ท่านสำเนียงนะครับ